อ๋อทะลุอยู่ครับ โดนบ่ ยิงน้ำก้นครับ ยิงน้ำก้นปลา โอ้ยปลามันลงไปก่อน บ่โดน เสียดายเสียดาย เอาไหมครับเอาไหม บ่ไหวแล้วฮ้อนแดด เดี๋ยว แดดอ่อนก่อนครับยัง ไปจอบไหม มาเขา ห่มก่อน นั่งเบิ่งปลานิ่นไปน้ำครับ พักห่อนก่อนบ่ไหว แดดขนาด พอพ่อบักไล่ตัวเดียวก็ยิงบ่ถือครับ ผามันบ่ขึ้นครับพี่น้อง มันบ่ให้เราเห็นเลยมันฉลาดมันเป็น มันโดนบ่อย มันมีปลาอยู่แต่มันบ่ให้เราเห็น วิ่งก็วิ่งอยู่ใต้น้ำเลยบ่ให้บ่มีโผล่ขึ้นมาจักน้อยเลย แมนบ่แมนก็ได้ลองเบิ่งเนาะ คือแห้งแทะยางก็ได้ข้าม กายครับ กายกาย โดนครับโดน กดกล่องพระท่าน ปลาขึ้นก้อนครับ ไปแล้วเขาปลาแล้ว เออ ออกมาลูกออกมา กายครับ ออกมาออกมา โอ้ โอ้ยเอานึกว่ามันหลุดเหรอ ว่ามันโดนเต็มอยู่นะคือสิหลุด บ่ได้กระบอกมานำครับบ่ได้เอากระบอกมาซ้ำ เอามากระบอกเดียว เขาสัน เขาสันครับเขาอย่างเดียว พักอย่างเดียวเขาสันอยู่ กระบอกหลุด กระบอกหลุดมือ ครับ เดี๋ยวลงไปเบื้องข้างล่างผม ลงมาแล้วครับนะ หมดกระไรพอหมด มาทำไม ครับ กายกาย กายใหญ่ หลุดมือไปอีกแล้ว อ๋อทะลุอยู่ครับ โอ้ ครับผม โอ้ มันแล้ว มันแล้วมันแล้วครับ หลังจากยิงไล่บ่โดน อันนี้โดนก็บ่ได้ช็อตครับมานะ ว่าจอบเมืองปลานิน จอบเมืองปลานินยังไงเมื่อไล่โผล่ขึ้นมาพอดี ซับเลยครับ กายโผล่ขึ้นมาพอดีเลย ซับเลย ดีที่มันโดนให้ ไม้ลึกลับขนาดเนาะ ไม้ลึกลับครับไม้ลึกลับ ครับผม น่าจะประมาณสามโล สามสี่โลอยู่ดอกครับ แล้วก็ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ากี้ปลาน้อยนะครับ โอ้เมื่อย ไปครับตามกันต่อครับผมครับคุยกันต่อครับมานะ มาเรื่องไม้แล้ว กำลังนั่งจ้องปลานิ่นอยู่ดีๆ เมื่อยมากขึ้นยุดมุมนั้นเลยครับ ขึ้นเที่ยวแรกมันยังขึ้นซาอยู่ เอียงขางมาให้ย่างดีครับ แต่ว่าก็ยังถือสันวุ่น ตามไปนำกันครับ นี่บักนิ่นไงเบื้องบ่ม ไปครับมาหน้าในเวลากลับไปแล้วครับค่ำเหรอมืดเหรอ บ่ายสามแล้ว นี่ก็คือที่มันทำนั่นแหละครับ ฝนตกก้อนครับปลากำลังกำลังเห็นปลาฝนมาตกพาก่อน นี่นี้ฝนออกมาแล้วครับนี่ ให้มาแวะเบิ้งไม้ข้างทาง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้ครับฝากติดตามคลิปหน้าครับผม